โอ้ยอากาศประเทศไทยมันร้อนจริงๆเลย อุ้ย เฮ้ยซุ่มซ่ามจริงๆเลย
น้องดาววีคิดสมาย
เฮ้ยนี่ชาติที่แล้วฉันไปทำเวรทำกรรมอะไรมาเนี่ย ชาตินี้เธอถึงไม่หลุดพ้นออกไปจากวงจรชีวิตของฉันสักทีลูกหมู ตั้งแต่มัธยม มหาลัย มาจนทำงาน รู้ไหมฉันเจอหน้าเธอทุกวันจนฉันจะอ้วกอยู่แล้วเนี่ย
โยกแต่เราเป็นเพื่อนกันนะ
โอ้ยลูกหมู ฉันไม่ได้อยากมีเธอเป็นเพื่อนหรอกนะ ไม่ว่าจะเพื่อนจริงๆ หรือเพื่อนที่ทำงาน อย่าสำคัญตัวเองผิดไปหน่อยเลย ถ้าไม่ติดว่าวันนี้บอสสั่งให้เธอติดรถฉันมาแล้วก็ เธอไม่มีโอกาสได้เอาตัวของเธอมานั่งอยู่บนรถฉันหรอกนะ
ให้ฉันลงข้างทางไหมละโยก เดี๋ยวฉันนั่งวินไปหาลูกค้าเองก็ได้
ไม่ต้อง อย่ามาหาเรื่องให้ฉันนะ แกจะถือโอกาสฟ้องคุณวันละสิ นั่งเฉยๆไปเลยนะ
ไม่ต้องหรอกจ้าแม่อยู่หน้าทางเข้าบริษัทหนูละแม่มาถูกอย่าลืมสิแม่มาหาหนูบ่อยแล้วนะลูกจ้าจ้าไว้เจอกันนะ โอ้ยอากาศประเทศไทยมันร้อนจริงๆเลย อุ้ย เฮ้ยซุ่มซ่ามจริงๆเลย
ชนอะไรโยก คุณป้า
ฉันไม่รู้ ฉันไม่เห็น ฉันไม่ได้ทำ
ป้าคะ ป้า คุณป้า หนีไม่ได้นะโยกโยก ไม่ได้นะโยกเราต้องพาป้าไปส่งโรงพยาบาล
ไม่เอาอ่ะ ถ้าเกิดป้าเป็นอะไรในรถฉันขึ้นมา จะทำยังไง
แต่พวกเราเป็นคนทำให้ป้าเขาเป็นแบบนี้นะเราต้องรับผิดชอบเขาสิชีวิตคนทั้งคนเลยนะโยก
เออเออไปก็ไป ชีวิตฉันขอซ้ำกรรมซัดจริงๆป้าจะเดินมาชนรถฉันทำไมเนี่ย เห็นไหมฉันซวยเลย
มาโยกช่วยกันป้าเขาน่าจะแค่สลบเพราะตกใจ
ฉันไม่ได้อยากรู้
ป้าคะป้า
ทำไมคุณแม่ไม่รับสายเลยนะ เป็นอะไรหรือเปล่า
บอส บอสค่ะบอส
มีอะไรเลขาบีมตะโกนมาซะดังเชียว
มีสายจากบริษัท ซี วี เอ็ม ที่นัดคุยงานกับเรา เขาโทรมาแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย เลยขอเปลี่ยนเวลานัดจากเก้าโมงเป็นบ่ายโมงค่ะ
โอ้ยเรื่องแค่นี้เอง คุณไม่เห็นจะต้องตะโกนเลย
เออ ไม่ใช่เรื่องแค่นี้ค่ะ ที่บีมจะแจ้ง บอสทำใจดีๆนะคะ มีสายจากโรงพยาบาลโทรมาบอกว่า คุณท่านถูกรถชน ตอนนี้คุณท่านพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ
อะไรนะ คุณแม่เข้าโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
เลขาบีมเตรียมรถให้ผมด่วนเลยนะ
ค่ะบอส
ป้าเขาปลอดภัยแล้ว เธอเฝ้าป้าเขาไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปเคลียร์ค่ารักษาพยาบาลก่อน
ทำไมต้องเฝ้า เรามีงานที่ต้องไปทำนะลูกหมู
เราต้องรอญาติเข้ามาก่อน ส่วนเรื่องงานไม่ต้องเป็นห่วง ฉันโทรไปเลื่อนงานที่คุณวันให้ไปดีลไว้แล้ว
ฮะ เลื่อน ทำไมเธอไม่ปรึกษาฉันก่อน
ฉันหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับพวกเรานะโยก ฉันไปแล้วนะ เดี๋ยวฉันรีบมา
เออ น่าเบื่อ
หนูจ๊ะ ป้าหิวน้ำ
ปล่อยฉันนะป้า หิวน้ำก็ไปบอกพยาบาลสิ มาบอกฉันทำไม
หนูเป็นคนที่ถอยรถเหรอจ๊ะ
ก็ใช่ไง ป้าจะทำไม ช่วยไม่ได้นะป้า เดินไม่ระวังเอง นี่ฉันพาป้ามาส่งโรงพยาบาล ก็บุญเท่าไหร่แล้ว สำนึกบุญคุณฉันไว้ด้วย
คุณแม่ คุณแม่ คุณแม่เป็นไงบ้างครับ เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
แม่ไม่เป็นไรแล้วจ้ะ
หุย เทพบุตรฉุดหัวใจ
คุณเป็นคนทำให้แม่ผมอยู่ในสภาพนี้เหรอ
เออ เปล่านะคะ หยกเป็นคนช่วยชีวิตแม่คุณต่างหากค่ะ คนอย่างหยกเป็นคนดี เห็นคุณป้าเกิดอุบัติเหตุ หยกก็ต้องช่วยเป็นธรรมดาค่ะ
อ้าวเหรอครับ ผมขอโทษนะครับ และก็ขอบคุณมากๆที่ช่วยแม่ผม
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
คงไม่มีอะไรแล้ว เราไปรอคุยงานเลยแล้วกัน
มีอะไรหรือเปล่าคะ มายืนด้อมด้อมมองมองอะไร
อ๋อ พอดีฉันเอายามาให้คุณป้านะคะ ค่ารักษาพยาบาลก็จ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ฉันต้องขอโทษแทนเพื่อนฉันด้วยนะคะ ฉันต้องขอโทษจริงๆค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะคะ
บอสคะ มีคนจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้คุณท่านแล้วนะคะ
ใครเหรอ
นั่นสิจ๊ะเลขาบีม ใครจ่ายให้ฉันเหรอ
เอ่อ
หยกเองค่ะ หยกจ่ายแทนเพื่อนหยกที่เป็นคนทำให้คุณป้าเข้าโรงพยาบาล
หรอคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ เปล่าค่ะ
อย่าหาว่าผมใจร้ายเลยนะครับ แต่ผมจะไม่ยอมปล่อยให้คนที่ทำให้แม่ผมเป็นแบบนี้ ลอยนวลไปได้แน่ๆผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับคุณหยก
อันนั้นก็ตามแต่คุณปีเตอร์เลยค่ะ
บังเอิญจังเลยนะครับที่บริษัทคุณหยกเป็นบริษัทที่จะมาคุยงานกับบริษัทผม
จริงค่ะ หยกว่าต้องเป็นบุพเพสันนิวาสแน่ๆเลยค่ะ
อ้าวโยก มาถึงแล้วเหรอ
ลูกหมู
ใครล่ะครับคุณหยก
ลูกหมูค่ะ คนนี้ไงคะ ที่ขับรถชนคุณแม่คุณแล้วก็หนี
ฮะ
หืมไร้ความรับผิดชอบ มันนี่เลยนะผมจะจับคุณส่งตำรวจเอาเข้าคุกหัวโตไปเลย
ใจเย็นๆนะคะคุณ ฉันไม่ใช่คนทำนะคะ
ยังจะมาเป็นผู้ร้ายปากแข็งอีกเหรอ
เออ
คุณไม่มีสามัญสำนึกเลยได้ไง
ฉันพูดความจริงนะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนขับรถ แล้วอีกอย่าง ฉันก็เป็นคนพาคุณป้าไปส่งที่โรงพยาบาลด้วย
ไม่จริงนะลูกหมู แกอย่ามาสวมรอยเป็นฉันสิ ฉันต่างหากที่เป็นคนพาคุณป้าไปส่งโรงพยาบาล
ทำผิดยังไม่พอนี่ยังไปโยนความผิดให้คุณหยกอีกเหรอมานี่ไปโรงพักกับผมมาผมบอกให้มา
โอ๊ยฉันไม่ไปนะ ฉันไม่ได้เป็นคนทำ
แกจะกล้าปฏิเสธเหรอมานี่
ปล่อยฉันฉันไม่ไป
หยุดลูก เท่าที่แม่จำได้ หนูคนนี้ไม่ได้ทำแม่หรอก ก่อนที่หนูจะเข้ามาโรงพยาบาล ผู้หญิงคนนี้ก็พูดจามะนาวไม่มีน้ำกับแม่ กระแทกแดกดันเหมือนคนไม่มีการศึกษา แต่พอหนูเข้ามาเขาก็เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ที่แม่ไม่พูด เพราะแม่อยากรู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อ สุดท้ายเขากลับโทษคนอื่นอย่างหน้าไม่อาย
บีมก็เป็นพยานให้อีกเสียงค่ะ ก่อนที่บีมจะเข้าไปหาบอส บีมก็เจอผู้หญิงคนนี้ เอายาแล้วก็ใบเสร็จมาให้บีมค่ะ บีมเชื่อว่าเขาไม่น่าจะเป็นคนทำ แต่ถ้าบอสไม่เชื่อ บีมจะไปหาหลักฐานมาให้ค่ะ แถวนั้นน่าจะมีกล้องวงจรปิดอยู่
พวกแกพูดบ้าอะไรเนี่ย ฉันไม่ได้เป็นคนทำเยายป้า ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้นะ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำเยายป้านี่ทำตัวเอง ฉันไม่เกี่ยว พวกแกไม่มีหลักฐาน จับฉันไม่ได้
อย่าหนีนะคะ รอไปสอบปากคำก่อนสิ
ปล่อยฉันนะฉันไม่อยากไปฉันไม่อยากติดคุก
คุณหนีเวรกรรมไม่พ้นหรอกนะคะ
ปล่อยฉัน
คุณครับ ผมขอโทษนะครับที่ไม่ฟังคุณก่อน ผมเป็นห่วงคุณแม่นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ
ผู้หญิงที่ลูกชายฉันไม่เอา
หัดปล่อยวางซะบ้างเถอะค่ะ ชีวิตจะได้มีความสุข
เอาของร้านมันไปกินให้หมด อย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
เฮ้ย เฮ้ย
นี่เป็นค่าเสียหายทั้งหมด จุ๋มต้องขอบคุณโรงแรมของคุณปีเตอร์มากเลยนะคะ ที่ติดต่อเลือกบริษัทของจุ๋มทั้งๆที่เป็นบริษัทเล็กๆ
ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ พอดีทางบริษัทของคุณจุ๋มตรงคอนเซ็ปต์กับทางโรงแรมของผม แถมราคาก็ยังสามารถต่อรองได้ดีกว่าบริษัทอื่นๆอีกครับ จะให้ผมไม่เลือกเนี่ย มันไม่ได้จริงๆครับ
ค่ะคุณปีเตอร์ ถ้ายังไงเดี๋ยวเรานัดวันคุยรายละเอียดกันอีกทีนะคะ
ครับ ได้ครับคุณจุ๋ม
เออคุณปีเตอร์คะ
ครับ
จุ๋มเห็นคุณปีเตอร์กินกล้วยทอดชอบกินเหรอคะ
อ๋อ ใช่ครับ พอดีว่าเป็นร้านประจำของผมนะครับ คุณจุ๋มถาม คุณจุ๋มอยากทานเหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมสั่งให้เอาไหม
โอ้โหไม่เป็นไรค่ะเกรงใจค่ะ จุ๋มแค่ถามเฉย
อ๋อครับ
ๆงั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วจุ๋มขอตัวกลับก่อนนะคะ
ให้คนขับรถทางโรงแรมไปส่งไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพอดีจุ๋มมากับคนขับรถส่วนตัว ป่านนี้ก็คงจะตั้งหน้าตั้งตารอเจ้านายอยู่ข้างนอกแล้วล่ะค่ะ
อ๋อ โอเคครับ งั้นสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะคุณปฏิพัฒน์ ค่างวดรถ บี เอ็ม เหรอคะ <laughs> รอจุ๋มอีกสักเดือนนะคะค่ะจุ๋มมีจ่ายแน่นอนตอนนี้จุ๋มมาดีลธุรกิจกับคุณปีเตอร์ เจ้าของโรงแรม แอล เค ที Hotel นักธุรกิจพันล้าน คุณปฏิพัฒน์สบายใจได้เลยค่ะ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 สวัสดีค่ะ หืม หืม
โอ้โอ้โอ้สู้สู้สู้นะเว้ย
นี่แน่ ไม่ได้เรื่องรอฉันคุยงานแค่นี้ถึงกับหลับเลยเหรอ
เออก็แค่พักสายตานิดเดียวเองครับ
ไม่ต้องมาเถียง อายคนเขาไหมเนี่ยถ้าเขารู้ว่าแกเป็นคนของฉันฉันจะเอาหน้าไว้ที่ไหน
ก็เอาไว้ที่เดิมนั่นแหละครับ เออ
ฉันเพื่อนเล่นเธอเหรออย่ามาพูดเล่นหัวฉันนะ
โธ่คุณจุ๋มผมก็แค่หลับเองไม่เห็นต้องซีเรียสเลยครับ
แกอยากกลับไปหลับที่บ้านไหมไอ้
ได้เหรอครับ
ได้สิแต่แกถูกไล่ออกนะเอาไหม
ไม่เอาครับไม่เอาครับผมไม่แอบหลับแล้วครับ
เปิดรถ
ได้ครับได้ครับเชิญเลยครับ
รอแป๊บนึงนะจ๊ะแม่ค้าลงกล้วยก่อน
จ้า
โอเค เท่าไหร่นะ
เอากล้วยยี่สิบแล้วก็มันยี่สิบค่ะ
ได้เลย นี่จ้ะ
โอนไปแล้วนะคะ
โอเคขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ขนาดวันนี้มาตั้งร้านสายยังมีลูกค้าเยอะแฮะ ทอดกล้วยได้แต่อย่าทอดทิ้งผมนะครับ <laughs> เฮ้ยมาก แต่ก็น่ารักดี
ไอ้ไอ้จอดรถก่อนสิ
ได้ครับได้ครับ คุณจุ๋มครับคุณจุ๋มจะไปไหนครับจะเดินไปหรอครับคุณจุ๋ม
กล้วยทอดจะกล้วยทอดกล้วยทอดชุดละยี่สิบนะจ๊ะสั่งได้เลย สั่งได้เลยนะจ๊ะ
ไงจ๊ะลูกหมู
คุณแม่ สวัสดีค่ะ
ฮ่า นี่มันพรหมลิขิตบันดาลชักพา ดลบันดาลให้ฉันมาพบเจอกับลูกสะใภ้เก่า ผู้หญิงที่ลูกชายฉันไม่เอา
คุณจุ๋มครับคนนี้น่ะเหรอครับที่เป็นคนทิ้งคุณเดียว
ใครทิ้ง ลูกชายฉันต่างหากที่ทิ้งมันหญิงกระจอกกระจอก
คุณแม่คะหนูกับเดี่ยวก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วเลิกรื้อฟื้นเถอะค่ะ
ฉันก็ไม่ได้จะลื้อฟื้นหรอกอย่า แล้วนี่ยังไงจากสาวออฟฟิศชีวิตตกอับระเนระนาด ถึงขั้นต้องมาเป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดเลยเหรอ <laughs> น่าขำ
มันน่าขำตรงไหนคะ แม่ค้ามันก็เป็นอาชีพเหมือนกัน ไอ้กล้วยทอดที่คุณแม่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ มันสร้างเงินให้หนูมหาศาล
โห จริงเหรอครับ
ขี้โม้ กะอีแค่กล้วยทอดถุงละสิบบาทยี่สิบบาทมันจะไปสร้างเงินให้แกได้ยังไงโถ ชีวิตเธอกับลูกชายฉันมันช่างต่างกันลิบลับเลยเนาะเธอรู้อะไรไหมลูกหมู ตอนนี้ลูกชายฉัน ได้เมียใหม่เป็นแหม่มอยู่ที่สวิตเลยนะ แล้วเธอล่ะมีใหม่หรือยังหรือว่ารอลูกชายฉันมางอขอคืนดีฝันไปเถอะนะเพราะฉันสั่งห้ามเด็ดขาดใช่ไหมไอ้
เออใช่ใช่ครับ คุณเดี่ยวเขาไม่เอาคุณแล้วครับ
พอเถอะค่ะ คุณแม่คะ หนูมีแฟนใหม่แล้ว หนูไม่กลับไปหาลูกคุณแม่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอแฟนใหม่เธอคงจะเป็นพ่อค้าอยู่แถวนี้สินะ
<laughs> น่าจะเข้ากันเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลยนะครับคุณจุ๋ม
คุณแม่คะ คนเราไม่ชอบกันก็ไม่ควรมายุ่งกัน ต่างคนต่างใช้ชีวิต หาความสุขให้ตัวเอง ไม่ใช่ทำตัวเดือดร้อนคนอื่น สร้างปัญหาอยู่แบบนี้นะคะ หนูไม่ได้จะว่านะคะ แต่คุณแม่ก็อายุเยอะแล้ว หัดปล่อยวางซะบ้างเถอะค่ะ ชีวิตจะได้มีความสุข
กล้าสอนฉันเหรอไอ้
ครับคุณจุ๋ม
เอาของร้านมันไปกินให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
ไม่ได้นะคะคุณแม่ มันของซื้อของขายนะคะ
แล้วยังไงใครแคร์ไอ้ลุย
ได้ครับ
เออ หยุดนะ อย่ามากินของฉันนะ
ไม่อยู่คุณจุ๋มสั่ง
เฮ้ย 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 หยุดนะ
หืมก็งั้นงั้นไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลย
จริงครับ ถ้าคุณจุ๋มไม่สั่งนี้ผมไม่กินนะครับเนี่ย
หยุดนะคะ ฉันบอกให้หยุดไง คุณแม่ คุณแม่ทำกับหนูแบบนี้ทำไมคะ หนูไปทำอะไรให้
เธอไม่ได้ทำอะไรให้ฉันหรอกแต่ฉันจะทำทุกวิถีทางให้ชีวิตเธอ ตกต่ำ
คุณแม่ไม่กลัวเวรกรรมเหรอคะ
เวรกรรมมันทำอะไรคนอย่างฉันไม่ได้หรอกลูกหมู นี่เป็นค่าเสียหายทั้งหมด ไอ้หยิบถุงที่เหลือทั้งหมดอย่าให้เหลือแม้แต่ถุงเดียว
ได้เลยครับ
ไม่ไม่ได้นะ ไม่ได้ คุณแม่คะ นี่มันของซื้อของขายนะคะ
ก็นี่ไงยี่สิบบาท เงินแค่นี้มันก็หรูสำหรับสะใภ้เก่าอย่างเธอแล้ว
กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน แต่เรากินกล้วยทอดด้วยกัน เสียตังค์แค่ยี่สิบบาทเองครับคุณจุ๋ม <laughs> คุณจุ๋มไปกันดีกว่าครับไปเชิญด้านนี้เลยครับ
อะไรนะคะคุณปีเตอร์ ขอยกเลิกโปรเจกต์กับจุ๋มทั้งหมดเหรอคะ
ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดหรอกครับ คุณจุ๋ม โรงแรมของผมขอยกเลิกดีลทั้งหมดกับบริษัทของคุณเลยครับ
ทำไมล่ะคะคุณปีเตอร์ จุ๋มทำอะไรผิด หรือว่าคนของจุ๋มทำอะไรให้คุณไม่พอใจ ไอ้
ผมเปล่านะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ถ้าเธอไม่ได้ทำแล้วคุณปีเตอร์เขาจะยกเลิกทำไม
เออผมไม่ทราบจริงๆครับคุณจุ๋ม คุณครับ คุณก็บอกมาเลยว่าทำไมถึงปฏิเสธเจ้านายผม
อะไรกันคะคุณปีเตอร์ จุ๋มไม่มีอารมณ์กินกล้วยทอดตอนนี้หรอกค่ะ
แต่ผมกินได้นะครับคุณจุ๋ม
มันไม่ใช่เวลา
ที่ผมปฏิเสธคุณ ก็เพราะว่ากล้วยทอดเนี่ยแหละครับ
ฮะ อะไรนะคะ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะคุณปีเตอร์
ใช่ครับ จะมายกเลิกงานเพราะเรื่องกล้วยๆแบบนี้บ้าแล้วครับ
ผมไม่ได้บ้า พวกคุณลองคิดดูดีๆสิครับ ว่าอาทิตย์ที่แล้วพวกคุณทำอะไรลงไป
ไอ้ลุย
ได้ครับ
เออหยุดนะ อย่ามากินของฉันนะ
ไม่หยุดคุณจุ๋มสั่ง
เฮ้ย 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 หยุดนะ
หืม ก็งั้นงั้นไม่เห็นจะอร่อยตรงไหนเลย
จริงครับ ถ้าคุณจุ๋มไม่สั่งนี้ผมไม่กินนะครับเนี่ย
คุณปีเตอร์รู้ได้ยังไงคะ
หรือว่าเยายแม่ค้าคนนั้นมันมาฟ้องคุณปีเตอร์ คุณจุ๋มครับ เราต้องไปจัดการมันอีกรอบนะครับ
ได้ไอ้ หืมยายลูกสะใภ้เก่า ตามลาวีฉันนักใช่ไหมแกแหลกแน่
คุณทำอะไรเขาไม่ได้หรอกครับ ผมไม่ยอมเด็ดขาด
อ้าว ไปเข้าข้างมันทำไมล่ะคะคุณปีเตอร์
เพราะหนูเป็นแฟนเขาไงคะคุณแม่ เจอกันอีกแล้วนะคะคุณแม่ สงสัยจะเป็นพรหมลิขิตบันดาลชักพา
ยายลูกหมู แกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเมื่อกี้แกพูดอะไร
เขาพูดว่าเขาเป็นแฟนคุณปีเตอร์ครับ
ไม่จริง ไม่จริงเด็ดขาด น้ำหน้าอย่างมันเนี่ยเหรอ จะได้แฟนรวยๆอย่างคุณปีเตอร์
จริงครับ ลูกหมูเป็นแฟนของผม และอีกสามเดือนเราก็จะแต่งงานกันแล้ว
ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ แล้วแกจะไปขายกล้วยทอดทำไม ถ้าแกจะมีแฟนเป็นคุณปีเตอร์น่ะ
ทำไมล่ะคะ ก็พ่อหนูทำสวนกล้วย ผลผลิตก็เยอะ หนูก็เลยเอาออกมาหารายได้เสริม แล้วอีกอย่างว่าที่สามีของหนูเขาก็ชอบกินกล้วยทอด หนูก็เลยถือโอกาสทั้งเอามาขาย ทั้งเอาไว้มัดใจว่าที่สามีค่ะคุณแม่
ทำไมชีวิตแกดีกว่าลูกชายฉันอีก แถมดีกว่าฉันด้วย
จริงนะครับคุณจุ๋ม
เอาล่ะครับ ถ้าไม่มีธุระอะไรแล้ว เชิญพวกคุณสองคนออกไปจากโรงแรมผมเดี๋ยวนี้
คุณปีเตอร์ไม่เปลี่ยนใจเหรอคะ
ไม่ครับ ผมพูดคำไหนคำนั้น เชิญ
ไปกันเถอะครับคุณจุ๋ม
ไปก็ได้
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณแม่
อะไร อะไรอีกล่ะ
นี่ล่ะค่ะ ที่เขาเรียกว่าเวรกรรม โชคดีนะคะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่ารถล่ะเนี่ย เอาเงินเดือนแกก่อนแล้วกันไหม
ไม่ได้นะครับคุณจุ๋ม
ไม่รู้แหละ ยังไงฉันก็จะเอา
ไม่ได้นะครับคุณจุ๋ม